เฮ้ยโป โป เฮ้ย โปเฉย เฮ้ย โอ้โห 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 แม่งบินไปไอรอนแมนเลยชิบหาย โอ้โหแม่งพับแม่งพับ โอ้โห โอ้โห โอ้ดูแม่งบิน โอ้ไม่ได้เจอโปรนานมากอะนะ นั่งเหรอ โดนโอ้โหกับตายโอ้โหแล้วเลือดไปเหลือ10เอง นี่ไงโง่ ไอ้โปโง่เอ้ย เข้าไปในไอ้วอเฉย มันหนีไม่ได้ไงทุกคนมันขยับไปไม่ได้เพราะมันอยู่ในไอ้วอรู้สึกว่ามันไม่ใช่โปรทะลุด้วยนะ โอ้โห กดไลค์คนนี้กดไลค์คนนี้ มันไม่ใช่โปรทะลุไงทุกคน มันก็เลยติดอยู่ในไอ้วอครับ วาร์ปมาในไอ้วอคนอื่นเฉย โอ้โห ตกกระจายหมดเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช้สลิง รอลอกลอยไปปานว่าว มีคนมาครับ เฮ้ยคนนี้คือนักฆ่าโปรแล้วได้ไลค์ไปตั้ง12แล้วเรียบร้อยนักฆ่าโปรกูมัวจะกดโดน แตกเลย อะไรวะเนี่ย มันได้ไปกี่คิวนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ มันฟาดไป19คนครับ ที่เจอโปรเหรอครับใช่ครับ มันฟาดหัวคนไป19คนครับคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วคนนี้แอคใหญ่เลย ทุกคนอย่าลืม report ด้วยนะ โอ้โห เอาซะปวดกระบาลเลย <laughs> แม่งโปรเฉยเลยอะไรวะ แต่ไม่ได้เจอนานนะต้องบอกว่าไม่ได้เจอโปรนานมากนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยากเจอด้วยไม่ได้อยากเจอ นะครับไม่ได้อยากเจอนะฮะ โอ้